ถ้าถือกล้องในระดับสูงโดยยกแขนขึ้นเหนือกว่าระดับสายตา หรือยืนอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น โดยใช้วิธียืนบนโต๊ะหรือแท่นวางเท้านะครับ จะทำให้ได้ภาพในมุมมอง Perspective ได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่นในภาพนี้นะครับ ช่างภาพจะถือกล้องชูขึ้นเหนือศีรษะนะครับ ในมุมสูงครับ แล้วมองช่องถ่ายภาพจากบริเวณด้านหลังนะครับ พอถ่ายไปก็จะได้มุมที่แปลกตานะครับ สูงขึ้น หรือถ้าถ่ายเป็นภาพบุคคลเช่นงานปาร์ตี้หรืองานเลี้ยงนะครับ ที่มีกลุ่มบุคคลมากมาย ช่างภาพก็จะทำการกดมุมกล้องลงมา 45 องศานะครับ ก็จะได้ช็อตจังหวะงานปาร์ตี้ที่แปลกตาไปอีกมุมหนึ่งนะครับ หวังว่าผู้เรียนทุกท่านนะครับ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาในบทเรียนข้างต้นนะครับ ที่ได้แนะนำเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ หวังว่าผู้เรียนทุกท่านนะครับ จะใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพอย่างสนุกสนาน และเกิดมุมมองที่สร้างสรรค์เกี่ยวกับการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้นครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ